สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เมย์เองนะคะ นี่ค่ะเมย์เอง วันนี้ใส่หมวกคลุมหน้านะคะ เพราะว่าแดดออกแล้ว แล้วก็หิมะตรงสนามหญ้าก็เริ่มละลายแล้ว เมย์จะออกไปตัดต้นสตรอเบอรี่นะคะ ที่ว่ากิ่งที่มันตายนะ เพื่อจะให้ยอดใหม่มันเกิดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
มาค่ะทุกคนมาตัดยอดเอ่อต้นสตรอเบอรี่กันนะ ที่ว่ากิ่งมันตายๆนะคะ ทุกคนลุยกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนทักทายทุกคนนะคะที่อยู่เมืองไทย ไปเที่ยวสงกรานต์มาเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนมาเล่าให้เมย์ฟังหน่อยนะ แล้วก็ดูเมย์ตัดต้นสตรอเบอรี่ไปด้วยค่ะ วันนี้คือแดดดีนะคะ ทุกคนแดดดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็หิมะมันเริ่มละลายแล้ว เมย์นะคะไม่ได้กลับไปไทยนะสงกรานต์ปีนี้แต่ก็ทางครอบครัวค่ะ ก็ได้ส่งรูปส่งคลิปมาให้ดูนะคะ คืออิจฉาค่ะ เมย์จะบอกว่างานสงกรานต์เนี่ยส่วนมากทุกคนจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของวัยรุ่นใช่ไหมคะทุกคนแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ มันคือความสุขมันคือความสนุกนะคะ วันพักผ่อนชิลๆค่ะ เมย์ก็ได้แต่ดูภาพดูวิดีโอนะคะ แล้วก็ บางคลิปวิดีโอสั้นเมย์ก็มาลงให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ จากน้องจากหลานค่ะ ส่งมาให้ดูค่ะทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขในช่วงช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ แต่วันนี้ก็เข้าวันที่ สิบหก สิบเจ็ด แล้ว บางคนก็เดินทางกลับเข้ากรุงเทพหรือว่าเดินทางกลับไปทำงานกันแล้วยังไงเมย์ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคนสำหรับคนที่ขับรถกลับบ้านก็รู้สึกเหนื่อยก็แวะพักตามปั๊มน้ำมันนะคะ ทุกคนมันจะมีจุดจอดค่ะ เราขับเฉพาะเท่าที่เราไหวนะคะ ถ้าเรารู้สึกไม่ไหวเราพักดีกว่าค่ะ ค่อยขับต่อบางคนก็เริ่มงานแล้วนะคะ ก็ยังไงก็สู้ๆนะคะ ทุกคนเมย์เป็นกำลังใจให้ค่ะ เทศกาลมาเร็วไปเร็วค่ะ ทุกคนคิดเหมือนเมย์ไหมว่า เวลาวันหยุดหรือว่าช่วงเทศกาลใดๆเนี่ยคือมันเร็วนะคะ พอเวลากลับมาทำงานอีกครั้งเนี่ย เวลามันช้าค่ะทุกคนก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ตัดมาเรื่องของเมย์บ้างค่ะ ที่ภาคเหนือของประเทศนอร์เวย์นะคะ ทุกคนวันนี้แดดออกแดดดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนเมย์อยากจะบอกว่า คิดว่าอีก สองสาม วันนี้นะ เมย์จะเอามอเตอร์ไซค์นะคะ ออกแน่นอนค่ะ จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูธรรมชาติสีเขียว ไปดูอะไรเขียวๆในป่าค่ะทุกคน คือเรื่องทั้งเรื่องนะคะ อยากจะรู้ว่าทางภาคเหนือที่เมย์อยู่เนี่ย มันมีต้นกระเทียมหรือเปล่า เพราะว่าเมย์เห็นประเทศเยอรมันเดนมาร์กนะคะ เขาไปเก็บต้นกระเทียมกันแล้ว เมย์ก็เลยอยากจะรู้ว่าแถวบ้านเมย์มันมีต้นกระเทียมไหม ซึ่งส่วนตัวเมย์เมย์ยังไม่เคยเก็บต้นกระเทียมเลยนะคะ ทุกคน เก็บแต่เห็ดค่ะทุกคน แล้วเมย์ก็จะบอกว่า
เราจะได้เก็บเห็ดกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่ชุ่มชื้นหัวใจมากๆเลยค่ะ ได้เก็บเห็ดเนี่ย ไปดูผลงานกันค่ะว่าเก็บได้เท่าไหร่แล้ว
นี่ค่ะทุกคนตัดออกมาแล้วนี่ก็คือ ที่มันยาวๆนะคะ เพราะว่าตัดออกเพราะว่าเพื่อจะให้ยอดมันออกใหม่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็ ตัดเรื่อยๆนะคะ แต่ก็เก็บตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะนี่คือต้องทิ้งนะคะ คือทั้งทั้งแถบเนี่ยหมดเลยค่ะ คือต้องแต่งใหม่ค่ะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้เมย์ก็ตัดได้ประมาณสองแถวแล้วนะคะ ทุกคนก็ตัดเรื่อยๆ ตรงไหนที่มันยังมีหิมะอยู่ก็รอให้มันละลายก่อน ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูผลงานค่ะ นี่ค่ะทุกคนผลงานก็คือตัดให้สั้นอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะว่าน้องจะตุย น้องไม่ตุยนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะแตกยอดออกมาใหม่อย่างนี้ เวลาตัดก็ดูด้วยนะคะว่ามันมียอดเล็กๆแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามันมียอดเล็กๆแบบนี้ไม่ต้องตัดออกนะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นยอดใหม่เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะขึ้นมาอีกนะคะ ยิ่งเจอแดดน้องก็จะขึ้นเร็วค่ะ นี่ <laughs> ได้ประมาณสองแถวค่ะทุกคน ตรงนู้นนะยังมีหิมะอยู่เลยนะคะ เมย์รอให้หิมะมันละลายก่อนก็จะตัดในส่วนที่พอตัดได้นะคะ ทุกคนยังเหลืออีกสองแถวค่ะ นี่ตัดให้โกนแบบนี้เลยนะคะ <laughs> คือตัดตามสไตล์เมย์นะคะ ทุกคนนี่ ผลงานค่ะ ขออนุญาตใส่แว่นนะคะ ทุกคนเพราะแสงแยงตาค่ะ วันนี้ก็เก็บผลงานนะคะ การตัดยอดสตรอเบอรี่นะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ แดดออกแล้วก็เริ่มมีอะไรทำแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้อากาศมันร้อนกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเอามอเตอร์ไซค์ออกแล้วพาเพื่อนๆไปดูป่านะคะ ไปดูสีอะไรเขียวๆนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมจนจนจบเลยนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ แชร์แล้วก็กดไลค์ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน